อ่าละครับมาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสุภาวดีเป็นโรคสะเก็ดเงิน,เ,เ,งนเป็นเป็นโรคยังไงครับผมผมไม่ไม่คือมันเป็นเหมือนมันจะเป็นเหมือนยุงกัดอะค่ะเป็นเม็ดเล็กเล็กเล็กเ็กเแต่ว่าเป็นผื่นแล้วมันก็ไม่รู้สาเหตุว่า มันเป็นเพราะอะไร,รแล้วคือตอนแรกมันเป็นแค่นิดๆหน่อยๆก็ไปหาหมอเป็นส่วนไหนบอกได้ไหมเป็นที่ขาค่ะเหมือนบ<ข>ายุงกาดอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ๊ะทำไมมันแบบพายาก็ไม่หายก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลโรคผิวหนังอะค่ะคือหมอก,ก็บอกเลยว่าเออคุณคือคุณเป็นสะเก็ดเงินนะแต่ว่าคุณต้องทําใจนิดนึงว่าคือโรคเนี้ยมันไม่มียารักษาค่ะคือเป็นโรคที่คุณหมอก็ยังรักษาไม่ได้ยังไม่ ยังไม่มียาที่จะรักษาโรคเนี้ยเราหายเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีท่านบอกไหมครับว่ามันมันมีสาเหตุมาจากอะไรคือตอนนี้ที่เขาค้นพบน่าจะเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์ความเครียดที่ที่ที่มเป็นอยู่แล้วก็แอลกอฮอลจะจะจะมีส่วนแม่แอลกอฮอลด้วยแอลกอฮอลที่ดื่มใช่ทุกอย่างที่มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอลค่ะอ๋อฮะแล้วก็เลยหลังจากนั้นก็แบบคือหมอเขาให้ไปพบจิตแพทย์เลยนะคะเพราะว่ามัน เขาก็บอกให้ดูรูปเลยว่าเนี่ยอันนี้คือขั้นรุนแรงนะมันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นทั้งตัวเลยนะคะซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเราไม่ถึงมันลามด้วยใช่ค่ะคือมันจะเป็นที่ผมคือมันจะเป็นสะเก็ดหลุดออกมาแต่ว่าบางทีมันก็หายไปหลังจากนั้นก็จะเป็นที่ตัวเป็นที่ตัวเป็นตุ่มๆแต่บางทีมก็เริ่มจากเล็กๆก่อนคือหมอบอกว่าหมอบอกตรงๆว่าไม่ได้หมายความว่าหมอจะให้ยาแล้วมันจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะ มันไม่ได้หยุดนะเดี๋ยวบางทีมันก็อาจจะลามไปขึ้นอยู่กับคนแล้วก็ไม่บอกด้วยว่าจะไปขึ้นตรงไหนใช่ค่ะดีไม่ดีขึ้นหน้าขึ้นตาได้หน้าบางคนเขาก็ขึ้นต่กับของเหมียวว่าเหมียวไม่ขึ้นไงค,ะค่ะมันขึ้นแต่แต่แค่ตัวกับผมนง<ต>คะแต่ขึ้นที่แค่ขาขาบนแล้วโอ้โหแล้วหลังจากนั้นดิคะพาผ่านไปได้ปีสองปีคือหาหมอมาตลอดมันก็เป็นเป็น,ปน,ปนหาย,หายจนถึงรุนแรงสุดคือเมื่อปีสองปีที่แล้วคือเป็นทั้งตัวค่ะเป็นแบบ คือมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะคือคือเวลาหายเนี่ยมันจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคือมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วแขนขามันเป็นเม็ดเต็มตัวไปหมดเลยเป็นตุ่มๆเๆมือเหมือนเหมือนอีสุกอีสัยอะค่ะเหมือนอิสุกอีสัยแดงๆแล้วแล้วบางทีแบบคือข้างหลังอะค่ะมันจะขึ้นข้างหลังแล้วมันจะแตกคือกลางคืนเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าเราเป็นลมพไหมับมันก็คลายคนะคะคลายๆลลมคันไหมครับ คันค่ะโรคที่ที่ที่คุณสุภาวดีเล่ามาเนี่ยคือเป็นกรรมพันธุ์หรือว่ามีสาเหตุจากอย่างอื่นด้วยไหมครับอาจารย์คือถ้าหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นสะเก็ดเงินน่ะนะคะคือสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคกรรมพันธุ์เท่านั้นนะคะมาจากกรรมพันธุ์เท่านั้นติดกันไหม,ไมครับไม่ติดต่อคะ่ะไม่ติดต่อะะไม่ติดต่อทีนี้อ่เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยจะเป็นมากเป็นน้อยขึ้นอยู่กับรับมาเท่าไหร่ ได้มรดกมาเท่าไหร่ได้รับมรดกมาเท่าไหร่ไม่มีใครเป็นเลยค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าก่อนอาจจะบรรพบุรุษสูงๆไปอีกหลายหลายทอดนะคะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คือถ้าญาติพี่น้องในขณะนี้ไม่มีใครเป็นก็แปลว่าบรรพบุรุษที่สูงขึ้นไปอีกสองสามขั้นตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นท่านเจ้าคุณะฮนแว่านาจะเป็นท่านเจ้าคุณาคุณปู่แต่ว่าคือคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะ ไม่ต้องตกใจว่ามันรักษาไม่หายมันรักษาไม่หายจริงๆเพราะมันเป็นกรรมพันธุ์ก็ไม่ต้องตกใจกันอาจาย์ขอบคุณมากเลยนะอาจารย์บอกไม่ต้องตกใจเลยเพราะมันไม่หายนะฮะแต่เราควบคุมได้ไงคะเราควบคุมอาการทุกอย่างได้น้องบอกว่ากินเหล้ามันเห่อใช่ไหมฮะ คเครียดมันก็เหอใช่ไหมฮะนอนน้อยอากาศเย็นมันก็เหอนอนน้อยมันก็เหอกินของหมักดองมันก็เห่อรเราก็ต้องเลี่ยงพวกนี้ให้หมดสะเก็ดเงินเป็นเรื่องที่ผมมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ตอบคำถามคนไม่ค่อยจะได้บางคนใช้แล้วดีขึ้นในระยะเวลาไม่กี่วัน บางคนใช้แล้วดีขึ้นในเวลาสองสามสัปดาห์บ,บางคนใช้ยิ่งใช้ยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประการแรกทีเดียวอย่างที่ผมบอกมันมีแฟกเตอร์ที่มันทําให้มันมีแปลเปลี่ยนไปหลายแฟกเตอร์ประการที่สองผมว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เสะเก็ดเงินหรือเสะเก็ดเงินมันมีหลายประเภทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงทีนี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเขาช่วยรักษาเสะเก็ดเงินนะ จริงๆแล้วอย่างที่ถ้าเราเข้าใจว่าสเกตมันเป็นโรคของภูมิด้านทานภูมิคุ้มกันในตัวแล้วปัจจุบันเนี้ยก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นจริงๆผมก็เพิ่งจะเข้าใจเมื่อเร็วนี้เองครับกรณีของยาสมุนไพรที่กินที่มันเห่ขึ้นมามากขึ้นผมเชื่อว่าเป็นปริยาการกระตุน<อ>้น ts17 แล้วก็มันไม่มีตัวมากด เพราะฉะนั้นก็ก็ถ้าหากใช้ได้ผลแต่ก็อยากว่านะครับจะไม่จะไม่หายนะฮะก็าาคงใช้ไปเรื่อยๆนะครับก็พยายามที่จะดูแลตัวเองแล้วเราก็ควบคุมได้อย่างที่อาจารย์น้ำไพยพูดกับควบคุมไปเรื่อยๆได้นะฮะค,คือจริงๆแล้วคือหลังจากที่คือแต่ก่อนเนี่ยมันเครียดมากเครียดโลกงเนี่ยละเครียดที่มันเป็นเอ๊ะทำทำไงมันถึงจะหายก็เลยแบบก็ทําใจแล้วกันไหนๆมันก็ไม่หายมันก็ไม่หายแล้วอยู่ราก็คือหมอบอกว่า คิดซะว่าเขาอ่ะจะเป็นเพื่อนเราอ่ะไปจนตายออนี่ก็เลยบอกว่าหนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อ่ะแหมเ <c oughs> พื่อนชั่วๆยังครบตั้งหลายคนเลย <c oughs> โลกก็ครบไว้สักโลกหนึ่งไม่ก็กอย่าไปคิดมากนะหนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อ่ะก็ต้องทําใจอะ่ะยังไงมันก็ยังไม่มียารักษาก็เราก็เลยเออหลังจากนนั้ก็ไปออกกําลังกาย <c oughs> แต่ช่วงที่ออกกําลังกายไปฟิตเนสไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยกําเริบอะไรขึ้นมาแล้วค่ะแล้วก็แบบ ไปวัดไปไปทําบุญสบายใจสบายใจอย่าไปคิดมากมันทําให้หันหน้าเป็นคนดีอะค่ะโลกนี้ก็ไม่ใช่มีคนดีสักทีเดียวนะมันก็เลยแบบว่าเออมันก็อยู่ได้นานโดยที่จนปัจจุบันนี้ก็ประมาณสิ่ห้าเดือนแล้วอะค่ะที่มันไม่ไม่ไม่ขึ้นาหมกมันอยู่ที่ใจจริงๆอะค่ะบางอย่างปรงให้ได้นะฮะก็ปรงแล้วเนี่ยบวดชีเลยฮะ <laughs> คือคงไม่ใช่โปรงอะน,นะคะคือเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขาอย่างมีความสุขครับคือเราเป็นโรคอะไรก็ตามบางโรคเนี่ยมันไม่หายอย่างคนเป็นโรครูมาตอยเนี่ยเราต้องรู้จักว่าจะควบคุมให้มันมอยู่ยกับเราอย่างมีความสุขได้ไดยังไงอันนี้ก็เหมือนการสะเก็ดเงินเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องอยู่กับเขาอย่างมีความสุขอย่าให้เขาเห่ขึ้นมานะที่น้องบอกว่าตากแดดแล้วดีขึ้นอันเนี้เป็นสิ่งที่จําเป็นนะคะ เราจะต้องเจอแดดอยู่เป็นประจำเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยนอนอาบแดดได้ตามตามระเบียงอะนะฮะแต่ตอนเย็นเย็นนะครับไม่ดําสิเอาเอาแดดตอนเช้ากับแดดตอนเย็นเราอจะเอาหอะกับวันเธอต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งแหละหรือเจะเอาเหอแบบดําๆเออเอานะ นะครับก็ค่อยๆปรับตัวนะครับอย่างที่อาจารย์ทั้ง3ท่านได้เรียนนะครับว่าอยู่กับโรคคุยกับเขานะครับอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแบ่งปันกันบ้างนะฮะนะฮะก็บแบ่งปันโรคอะคะแบ่งอะไรนะรบแบ่งปันโลคหรือแบ่งปันหมายถึงคุยกับโรคที่เราเป็นอ,อยู่ฮะนะฮะแล้วก็อยู่กันอย่างอย่างสมดุลนะฮะอ่าแล้วรับขอเชิญพรมให้กับทั้งสองท่านตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ<ก><น>